แต่ว่า
โอ้โห nice flash by the way man
โอ้โห
เด
สวย
อุ้ย
Thank you
โอ้
เอาหน่อยดิฝุ่นเอาหน่อยดิ
Show me bro.
ขอหัว
เอาจบละ
Don't forget to subscribe JS BooM. The best YouTuber in the planet.
Yeah, my friend is a YouTuber.
The best YouTuber.
The best YouTuber in the planet.
Typhoon, you already subscribe?
No.
เจ๊ไหมฝุ่นไอ้เหี้ย
Why man? Why?
ถามอายุอะ <laughs> ไม่เสียใช่ปะ
อ๋อเดี๋ยวตอบให้เดี๋ยวตอบให้ได้
By the way, how old are you, by the way, เช่นนั้น
Me?
Yes, you.
You ask Typhoon ah?
เออแต่ฝุ่นงั้นมึงบอกมา
18
No, 10 10.
10อ๋อ 10
10นะ
Oh my god.
ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> No.
Oh my god.
I guess.
18 18.
10 10 บาทเออ
ฝุ่นมึงสอนเลยเขาเนี่ย
ฝุ่นสอนอะไรเนี่ย
อ๋อ18 18
อ๋อ18 18อ๋อ
อ๋อเอก
18 not 18อารอน
ไล
Okay.
18
Eight is mean 8
I very shy already ah.
สัญชายนะ
I a bit scary. I a bit scared already ah.
เออ Of this voice Discord is friendly.
ใช่ไม่เป็นไรแต่ตอนใดก็พอ โอ้ยเปลี่ยนท่านั่งอ่ะกูตึงโชว์แล้วมา
ขอ
เออโชว์
โชว์สาวทีมี
เฮ้ยบูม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 ทำอะไรบูมบูมทำอะไรบูม
ลงหมดแม็กเลยไม่ได้ไซ
หลังซ้ายตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
ไซส์ไซส์สุดท้าย
เอาบุกดิบุกดิ
ไปไหนอะหลังซ้ายเหรอไม่ใช่ข้างบน
เก่งมากเลยทีม
นายซึ
สกิดปืนของคนด้วยมันจะยิงกู
เดี๋ยวครับฝุ่นเลยครับ
My team is
Very good.
Spike down mid.
ไม่ตาย120
เอาสไปไปแล้วซ้าย
Healer down.
ถ้ากูเจอตัวนะกูจะอันติเข้าไปหากูเจอตัวละเจอกูแน่
I'll handle this.
อุ้ยสองตัวพ่อมึง
แพ้แล้วนะ
สองตัวตรงนี้สองตัวตรงนี้
รีบมาเลย ตรงไหนตรงไหน
อุ้ยไม่ได้
มาเล่นในซ้ายมาเล่นในซ้ายผมมั้ยหรือไง
One enemy remaining.
สวยกลับมาไหม
ฐานอยู่ฐานฐานมัน
กลับมากลับมา
ฐานอยู่
Here, die.
สวย
Oh my god.
เอาเรื่องว่ะ
เราคุยกันเป็นภาษาเราคุยกันเป็นภาษาอังกฤษไหมรู้สึกว่าโคตรเขินอะไรเงี้ยเขาไม่รู้ว่าเราพูดอะไร
Never gonna give you up.
Never gonna let you down.
ร้องเพลงอะไม่รู้จะพูดอะไรร้องเพลงแม่งเลย ไอ้หยาบภาษาอังกฤษได้ปะโอ้
เออค่อนข้างที่จะเตือนฝุ่นบ่อยๆแต่ที่ฝุ่นพูดคำหยาบแต่คงไม่ดีมั้ง
Can't use that.
อะไรนะอะไรนะ
เออ
อ๋อหยาบไม่ได้ผม
Mid.
โอเคฝึกห้ามหยาบใช่ไหม
หยาบได้เหรอว่า
โอ้โห nice flash by the way man. Nice flash, nice flash.
Sorry ฝุ่นเขาชื่ออะไรเอาใหม่ที่ฝุ่นเขาชื่ออะไรนะ
ชารอน What is your name ชารอน
โอเคโอเค
My name is Sharon.
โอเค
โอ้
ลงมาแล้วว้าว so good
ในซื่อในซื่อ
You are
เก็บของ
They're supposed to be fighting back, right?
เดี๋ยวกูไปหาโดนหาว่าร้านเขาอีก
แค่เข้าของเสียแล้วเป็นโคตรเบียวดู
อ้าวห้ามรัดอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ถ้า
เธอ
You are the
ทรงพลัง
so powerful. Oh, so sorry, man. I'm so sorry.
Go to plan, go to plan. พูดภาษาอังกฤษพูดภาษาอังกฤษ
I'm so sorry.
Plant the bomb ไต้ฝุ่น Plant the bomb.
I'm sorry.
One enemy remaining.
ตายแล้วสองแม่ง
ตกใจ
ดีกันเลย keep saying this เขาเขินเขาเขินเขาพูดมากไหมเวลาเขาอยู่กับฝุ่นกับกูเดี๋ยวไม่ก็อยู่กับฝุ่นสองคน
พูดไปได้คนใหม่แล้วเหรอ
พูดมาก
อ่ะคนไหนที่อะไร
You are my friend.
You're little nervous.
No ดีดูดีนะกูบอกแล้วไม่รู้อะไรพูดอะไรกูร้องเพลงอย่างเดียว
ร้องเราไปร้องเราไป
เฮ้ย
อันนี้เข้ายังอันนี้เข้ายัง
ไปเช็คข้างใน
ไม่มี back site กูไม่รู้เดินไป
เปิดประตูก่อน
กดดักไฮไปแล้ว
มี KO ตัวหนึ่งอยู่กูแตกปืนไหม
เดท
สวย
อุ้ย
โอ้ยิงไม่ทัน
Spike down A.
ยิงไม่ทัน
ชารอนให้เล่นกัน
You can do this.
Careful, careful.
You can do this. I know you can do this.
โอ้ no เอ้ย
Take it off, take it off, take it off.
อันติแล้วหนึ่งกวนกูสกิลกูระเบิด
โอ้
Reloading.
Plant the spike. Watching here. Plant the spike.
กูอยู่ไหนอะ
Maybe back side.
สวย
Oh, up, up, up. Oh, nice one.
ให้เล่นกัน
Be careful. Flank, flank, no flank.
ยิงอะไรกู
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
One enemy remaining.
ไปพลังของกับการที่ผู้หญิงอยู่ในทีมวะเนี่ยทำให้ผู้หญิงงงๆยังไงหัวได้
The dimensional fabric
Anyone one up?
We are the warrior.
Here we are.
แล้วหนึ่งวันหนึ่ง
เอ้ย rotate อะ
One enemy remaining.
สวยอยู่เนี่ยแหละด้านบน heaven heaven heaven
อุ้ย wish me luck.
Last player standing.
เอ้ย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 
Let's go.
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
Ah, Thai นะ
Take a breath now. Release the tension.
Oh my god, I cannot.
Good. Let's go.
What you can
อยู่
คุณมากกว่านี้คุณมากกว่านี้
Time to
ได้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 ไม่ได้กูใช่ไหมผม
มีบอทไหม
บูมบูม
มีแต่ที่อยู่ข้างบน
ก็แฝงแม่งดีฆ่ามันเลยโบโบไนซี่ไนซี่
ไหนซื้อ
ไนซี่
ซื้อเอ้ยอ๋อต่อสมัน like อ่าลงมาละอ่ะเดี๋ยวเอาไหน
I'm fresh.
เฮ้ยหนึ่งตัวเซแบ็กเซ
เซซิตี้เซซิตี้
ซิตี้
เดินจริงคลาสสิก
ระวัง
Flash out
แฟงกับมาเก็ต
Sorry.
One enemy remaining.
ไอ้สัส
กูยิงอยู่แล้ววะ
Maybe city.
ใช่แน่นี่
Yeah, maybe city.
มันอยู่
อุ้ย
สองสองสอง
ชัตเตอร์เซต
ไอ้พวกนี้ทำอะไรอะ
กูเดินยิงเลยตัวโดน
ชัตเตอร์เซต
อัลติเมท
ใครมี skin Phantom ไหมอ่ะยิ้มหน่อย
เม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 มา
กูก็มี
Need a drop. Thanks.
เฮ้ยอย่านะเฮ้ยงู
เฮ้ย
เอาไปเอาไปเอาไป
เอาเอาโมไปโมไปโมไป
เอาไปเอาไป
เฮ้ยช่วยกัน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 ยิงกัน
แสบแน่แสบแน่
Flash flash.
Flash แฟลช
No flash.
สวย
โอเค
แฟดเกียวแฟด
Wait, what?
มองไม่เห็นเลย
Maybe here, maybe here,
Spike.
maybe here. Oh my God.
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วอ๋อด้านหน้ากูเลย
One enemy remaining.
สวย ไม่รู้คีจอยอยู่ไหนนะ I think heaven.
I don't know where it is.
ไม่
Sorry, I'm so sorry.
No, why?
I thought it was
อ่าอ่า
Sorry, sorry.
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
Sorry, the
เมาค้าง
my brain not functioning anymore. Yeah.
เบลอ
Oh.
โอ้ชิบหายละ
My head so big again.
เฮ้ย อะไรวะมึงรู้เลยเหรอ
มันรู้ได้เหรอ
ไม่รู้
ก็กิน
ยิงกันเฟิร์ม
อะไรนะ
อุ้ยเหี้ยอ๋อแตก
ไปคุยได้
อุ้ยอ่ะชิงปืนกลละเอ้ย left, on the left, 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 left. Oh, H
Last player standing.
Oh no, sorry, sorry, sorry.
หมด
I'm sorry.
คุณสองตัว
เอ้ยอยู่ใน Discord.
โชว์สาวคุณโชว์สาวคุณโชว์สาวโชว์สาวที่คุณ
เอาหน่อยดิคุณเอาหน่อยดิ
Show me, bro.
ขอหัว
เอาจบละคุณจบละจบละ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยคุณโอ้
โอเคโอ้ยโอ้ nice
Last round.
บัตรวีลอส
บันเทิงวันนี้พามาเล่นตอนเช้าบันเทิงวันนี้
ไม่รู้
เขาห่างกันจากเราแค่1 ชั่วโมง
เขาก็มีมาบ้าง
เขาก็มีธุระใช่ไหมเออเขามาไม่ค่อยบ่อยเนี่ยหรือเปล่า
อันที่น่าทุกวันนะถ้าพูดตามตรง
ใช่อ่ะเขามาหามึงทุกวันเหรอคุณ
ไม่เกินไป
อืม
ได้คนใหม่แล้วใช่ไหมล่ะ
เอ้ยเกินไปป่ะน้อง
เขามีแฟนแล้วเล่น
คุยคนคุยคนคุย
เขามี
คนคุยแบบเพื่อนอะ
นะ
ใช่เปล่า
เขามีแฟนแล้วเราก็เล่นดีๆหน่อย
ไวเปอร์บูมด้านซ้ายกูว่ามี
ซ้ายมี
สุดหรือเปล่า
ยิงบอดเดี๋ยวช่วยบอดช่วยบอด
โอ้ยยิงไม่พัง
เข้ามาเลยก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวคิวจอยกับดัก
ไม่มีเลยสักอัน
Flawless.
Yeah, flank.
I guess working with a team isn't
This game so fast. One more, one more, one more, one more.
This game is so dead.
One more, one more.
Typhoon ah, you still playing?
Not.
One more please, one more please guys.
นึบนึบ
Okay, one more.
One more please, one more please.
Remaining.
Oh
ตัวเดียวบุกเลยบุกเลยด้านซ้ายด้านซ้าย
ซ้าย
ซ้าย
Left.
Left side left side left side
คิวคิว
เอามีดฟันมันเอามีดฟันมันเอามีดฟันมัน
100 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 100.
โอเค
โคลยิง
มาละมาแน่มาแน่
B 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 B.
Go B, go B, go B.
มิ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 
จะเอาดูดแล้วบอก
ไปอยู่ไปอยู่ไม่ซื้อปืนเต็ม
เอาดูดยัง
They coming in, they coming in, they coming in. What the
อะไรไม่โดนเลยสัตว์ไปละ
โอ้ยมันอยู่ไหนบ้างวะเนี่ย
บูมซ้ายมือ
Spike planted.
Glassy sky nice one bro.
โอ้ยเฮียยิงโดนเลย
บูมบูมบูมเฮ้ยเอาลูกกระตาหัวไปล้างดิไปอ๋อ nice one, nice one.
เฮ้ยเดินเพื่อนเลย
Lights out.
Maybe low, maybe low.
Last player standing. One enemy
เฮ้ย one more, one more, one more.
ยิงไป70
มึงไปคิวมันกระซอเหรอ
มันก็โซ่
Don't forget to subscribe JS BooM.
Yeah.
Yeah,
The best YouTuber in the planet.
my friend is a YouTuber.
The best YouTuber.
The best YouTuber in the planet.
The best YouTuber.
Typhoon, Typhoon, you already subscribe?
No.
เจ๊ไอ้ฝุ่นไอ้เหี้ย
Why man? Why man?
Why? ไม่ละ
เหี้ยบิดมา
ว้าย
Go subscribe and you will survive.
เซฟดีกว่า
I want to run กัน
ไม่ save
I'm gonna save.
โชว์สาวไปหน่อย
อ่ะได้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 
Man never save.
เอามา
Man never save. Man oh
S Q R
ace. ไม่ไม่ no ace, no ace. No ace but ace.
Kill them all. Okay, you dead.
เฮ้ย
One enemy remaining.
อุ้ย
This is more side.
เข้มขึมเข้มขึม
สมอไซ
มาเป็นดึงไอ้เหี้ยนี่
ดึง
เอ้ยกูว่ากูแล้วกันนะ
นี่ชื่ออะไร
โอ้ย
Yeah, GG boys.
Defenders win.
GG girls. เอาหมดทุกอัน
Good game, good game. Yeah, ชาลอน
Anyone want one more? One more, one more, one more.
One more, one more, one more.
One more, one more.
Do you want one more?
อยากเล่นลิ้นไม่ไหวแล้วอยากเล่นลิ้น
Anyone want one more?
One more. One more, one more.
นั่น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 มา
One more, one more, one more.
ซอส
Ah, you still playing?
นั่นนั่น
Wait, wait, wait. Okay lah, I play last, last, last.
Okay.
Oh,
very
nice, nice.
good.
<laughs> Yeah.
One more.
We are friendly.
One more.
I tell you show me how to love, I show you how to live. 不器用な distance 見上げてた君の dazzling smile 桜色。